มารอที่จะปล่อยว่าวอยู่ตรงลู่ที่หนึ่งครับ เป็นว่าวหมายเลข
คุณ
21 ครับ กำลังเตรียมพร้อมอยู่ยังไม่ขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ
21ว่าวอุบลคนเขื่องใน
โอ้มาจากเครื่องใน นี่
ขอให้คุณกฤษดา ทีมฮออินไทย มาพบเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนโดยด่วนค่ะ
ว่าวจากจังหวัดอุบลพร้อมจะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ เตรียมพร้อม 1 2 และ 3 ไปแล้วโอ้หางยาวโอ้หางยาวเหลือเกินหางยาวหางยาวหางสีขาวโดดเด่นครับนู่
ไปแล้วนะคะว่าวอุบลคนเขื่องใน
จากจังหวัดอุบลนะครับสวยงามมากสวยจริงๆครับ โอ้นี่ถ้าอย่างนี้ได้คะแนนถ้าขึ้นสู่ท้องฟ้าและสายตัวนิดหน่อยและตั้งลำดิ่งนะครับหางพลิ้วอย่างนี้ได้คะแนนแน่นอนครับ
คุณกฤษดาฮออินไทย มาพบเจ้าหน้าที่ทะเบียนโดยด่วนนะคะ
ต่อไปเป็นว่าวหมายเลข 22 ครับ
22ทีมว่าวหนุ่ม เสียงหาย
จากไหนครับ
หนุ่มโรงสี
ว่าว หนุ่มโรงสี พร้อมนะครับ 1 2 3หนุ่มโรงสีขึ้นไปสีข้าวให้เทวดาแหละครับ นี่ มาเอาสีไปเลยเนอะ ครับหางยาวสวยงามมากครับนี่แหละครับความสวยงามของ ว่าวแบบพื้นบ้านว่าวแบบไทยๆในเขตอีสานครับว่าวแอกครับ
27 ว่าวลำดับ
ต่อไปว่าวหมายเลขที่ 23 23 เป็นว่าวของ
คุณอานุภาพเขียนโคกกรวดตำบลหลักเขต
คุณ โอลักเขต เขียนโคกรวดผู้ใหญ่บ้านนะเนี่ยหรือกำนัน นามสกุล
กำนันไม่ใช่นี้
จับเอาพร้อมหรือยังครับเขียนโคกรวดนับ1
ลูก <laughs>
ถึง 3นะครับ1 2 3ไปแล้วนะครับโอ้ นี่ว่าวของนามสกุลเขียนโคกรวดครับ เหนียวหางโนเวงมุ้ยเวงหางยาวยังไม่หมดเลย
คุณกฤษดาจากนครราชสีมา มายังคะ
ต่อไปเป็นว่าวหมายเลข24ครับหมายเลข24 24 เป็น
หมายเลข 24นิยมว่าวอำเภอบ้านด่าน
บ้านด่านครับว่าวจากบ้านด่านครับภาพที่ว่าวนี่เป็นปราสาทพนมรุ้งครับนี่เขาคงเอาความขลังความศักดิ์สิทธิ์จากปราสาทนำสู่ท้องฟ้าได้รางวัลที่หนึ่งเตรียมพร้อมครับ ระวัง 1 2 3ไปแล้วครับนี่เห็นไหมครับ อย่าลงขึ้นไปคืนแม่สั่งได้ โอ้ยใจหายเลยครับ ผมกลัวจะไปเจาะหัวพี่น้องที่อยู่ข้างล่างครับ
ว่าวลำดับที่ 27 ลำดับที่ 29 ลำดับที่ 30 ครับมาเตรียมที่ลู่ด้วยนะครับ
ต่อไปว่าวหมายเลขที่25สู่จะสู่ท้องฟ้าเดี๋ยวนี้นะครับ หมายเลข 25
25 เด็กชายพัชรนันท์พไลลำจากตำบลบ้านยาง
โอ้ดูเด็กๆครับมาจับว่าวครับนี่เลยเด็กชายอะไรพัชรนันท์ครับนี่พ่อกับลูกหรือเปล่า ว่าวหมายเลขที่
25
25เตรียมพร้อมแล้ว1 2 3ไปเลยครับนี่ ว่าวของลูกชาย พ่อมาช่วยใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนั่นเป็นพ่อกับลูกหรือเปล่าไอ้นาย ไม่สนใจเลยไม่ยอมให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าเขาพูดได้แต่ภาษาเยอรมันภาษาไทยฟังไม่ออก และต่อไป
หมายเลข 26 นะคะ
26
นายธนพัฒน์พันนนท์
นี่
สบายว่าวโคราช
ว่าวของนายธนพัฒน์ สบายว่าวว่า
ทีมสบายว่าวโคราช
โคราชเลยครับตัวโครงสร้างเนี่ยครับโอ้โหใช้วัสดุทั้งแบบสมัยใหม่และสมัยดั้งเดิม ไม้ไผ่และอลูมิเนียมครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ พร้อม1 2 3ไปเลยครับ โอ้โห ว้าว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 ไปแล้วนี่ เดี๋ยวนี้นะครับว่าวแอกพัฒนาแต่ละทีมนะครับตั้งแต่เราจัดมาจนถึงปีนี้ทีมที่จะแข่งเขาพยายามที่จะสืบเสาะว่าว่าวควรจะประกอบยังไงที่จะทำให้มันขึ้นดี โครงว่าวจะต้องกว้างยาวหนาหนักขนาดไหนยังไงจนเดี๋ยวนี้ว่าวแต่ละตัวขึ้นสวยงาม 27 29 30 27 กับ 29 และ 30 มาด้วยครับว่าวของท่านครับยังไม่มา ต่อไปเป็นว่าวหมายเลข28จะขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ หมายเลข28ว่าวของ
คุณธนิตพันธ์พันศรีมานนท์
คุณธนิตพันธ์พันศรีมานนท์พร้อมแล้วครับ
จากอำเภอหนองบุญมากโคราช
หนองบุญมากโคราชครับ เจ้าของว่าวหนวดเครารุงรังเลยนะครับถ้าว่าวไม่ขึ้นจะไม่โกนตลอดชาติว่างั้น เตรียมพร้อมแล้วครับ1 2 3ไปเลยนี่เห็นไหม นี่หาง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 จะเกี่ยวเอากล้องขึ้นไปเกือบเลยครับกล้องวิดีโอเกือบจะไปกระหางว่าวแล้วครับ27 29 30ยังไม่มาครับ ว่าวหมายเลขที่27และ29และ30ยังไม่มาครับ ยังไม่มาครับหรือไป27ทีมชื่ออะไรครับประกาศด้วยครับพิธีกร
รัชชานนท์ นิทุรัมอยู่ตำบลบ้านยาง
โอ้
29ทีมงานน้องโอโซนอยู่บ้านตะโก
นี่
ที่30รัชชานนท์นิทุรัมบ้านยาง
ปัญญา
27กับ30ชื่อเดียวกัน
นี่หมายเลขอะไรครับ แต่ละทีมนะครับให้เตรียมพร้อมนะครับพอมาวางว่าวอยู่ที่ลูกของท่าน เราจะให้เวลาท่าน5 นาทีในการเตรียมพร้อมอยู่ที่ลูกนะครับเพราะกรรมการจะจับเวลาตอนที่ท่านเอาว่าวมาวางที่ลูกทุกอย่างกรรมการจะเซ็นชื่อที่ด้านหลังของว่าวซึ่งมีช่องให้เซ็นชื่ออยู่แล้วเป็นการว่ารับทราบพร้อมที่จะตัดสินให้คะแนนท่าน ว่าวแต่ละลูกที่มาวางปั๊บเจ้าหน้าที่จะจับเวลาพร้อมขึ้นเลยนะครับว่าวไหนที่ยังไม่มาถ้านานเกินไปนี่อาจจะถูกตัดนะครับต่อไปว่าวหมายเลขที่27พร้อมจะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว
27เด็กชายรัชชานนท์นิทุรำจากตำบลบ้านยางค่ะ
ครับ ตอนนี้กำลัง ไอสายเชือกว่าวครับยังไม่ได้คลี่เลยนะครับนู่นไอ้นายวิ่งไปเร็วๆเลยล้มไม่ต้องลุกเลย ครับ ไป ลืมคลี่เชือกครับ ครับรอสักครู่หนึ่งครับ หมายเลขที่27ครับ ครับ จริงๆเชือกว่าวนะครับถ้า จะม้วนเก็บเอาไว้มันต้องเป็นเขาเป็นวงล้อนะครับวงล้อพลาสติกมันจะคลี่ง่ายแล้วก็ ม้วนเชือกเข้ามาอยู่ในวงล้อก็เร็วครับ หมดยังหมดยัง ยังไม่หมด แล้วคนวิ่งเรา คนวิ่งมีคนเดียวนี่ พี่น้องมาเชียร์หัวเราะใหญ่เลย ว่าในทีมตัวเองมาแบบสนุกสนานครับไม่ซีเรียสครับ คนวิ่งยังไม่ไปคนวิ่งไปแล้วหนึ่งคนคนเดียวจะวิ่งไหวนี่ ไปกันหน่อยไปช่วยกันหน่อย ยีโลจากนานนี่ เอาละครับ หมายเลขที่27เป็นว่าวของ
เด็กชายรัชชานนท์นิทุรำ
เด็กชายรัชนนท์นิทุรำเตรียมพร้อม1 2 3ตัวเฮ้ยแม่เอ้ยตัวขันกี้เฮ้ย ไปแล้วครับโตขันกีเฮย ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับนี่สวยงามมากครับ
ว่าวลำดับที่29ครับลำดับ 29
29ครับ
29ทีมงานน้องโอโซนตำบลบ้านตะโก
ทีมงานน้องโอโซนบ้านตะโกบ้านเองนี่แหละครับ บ้านซึ่งมีสถานีรถไฟงบประมาณ8 ล้านบาทครับ เป็นสถานีรถไฟที่คนมีบุญนะที่จะมองเห็นความอลังการ ถ้าไม่มีบุญเห็นแต่ป้ายบ้านโอ ทีม29ยังไม่มาทีม29เป็นทีมไหนเอ่ยช่วยแจ้งหน่อยออกอากาศ
ทีมน้องโอโซนน้องโอโซนบ้านตะโก ทีมหมายเลข 29บ้านตะโกไม่ทราบไปอยู่ตรงไหนแล้วเนาะ
น้องโอโซนบ้านตะโก น้องโอโซนยังอยู่กับบ้านตะโกหรือเปล่า ว่าว่าวปีนี้ ผู้ที่จะเข้ามาแข่งขันได้ร่วมสนุกจำนวนเยอะเยอะกว่าทุกปีครับเยอะกว่าปี ครับ29ถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ต่อไป ว่าวหมายเลขที่30
30เด็กชายรัชนนท์นิธุรำเหมือนเดิมค่ะ
ครับเด็กชายรัชนนท์นิธุระพร้อมหรือยังครับ คนจะวิ่งยังหาไม่เจอครับ กำลังเกี่ยงกันว่าใครจะวิ่ง
ว่าวลำดับที่31ถึง40นะครับให้มารอที่ด้านหน้าของลู่เลยนะครับกรรมการจะได้ตรวจครับ
ต่อไป ว่าวหมายเลขที่30
เด็กชายรัชชานนท์นิธุรำ
ขึ้นสู่ท้องฟ้าณบัดนี้1 2 3โอ้โห ผมนึกว่าจะไม่ขึ้นนะครับขึ้นจริงๆนะครับ ว่าวของเด็กชาย อะไรน
รัชชานนท์
น รัชนนท์ครับ
นคร32ชุมชนหนองปรือ33สหายว่าวโคราช34ศิลปศึกษามรพมราชภัฏบุรีรัมย์35กลุ่มว่าวไทยอีสานใต้36วัยรุ่นตีเหล็ก37ห้วยราชหมู่บ้านศีล5 38บ่าวโจสตึกบิ๊กแบงค์39ทีมงานสเงะ40นายพิษณุบุญนูน
และต่อไปนี้เป็นว่าวของทีมสาเกตนครลำดับที่31เตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมขึ้นสู่ท้องฟ้า1 2 3ไปเลยครับสาเกตนครนี่ เห็นไหมครับเสียเจียเตอเจียเจียจะนับ เจียจะนับภาษาเขมรแปลว่าดีมากๆครับ และต่อไปว่าวหมายเลข32
32ชุมชนหนองปรือตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ชุมชนหนองปรือชุมชนหนองปรือบุรีรัมย์เตรียมพร้อมเลยนะครับฝ่ายจะปล่อยว่าวเตรียมแล้ว เหลือตรงที่จับเชือกว่าววิ่งนะครับ ชุมชนหนองปรือเตรียมพร้อมนะครับ1 2 3ไปแล้วครับชุมชนหนองปรือโอ้โหเฉียดหัวล้านผมแป๊บหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ นั่นเสียงแอกดังมาเลยโอ้อย่างนี้คะแนนมาแล้วคะแนนแอกมาก่อนเลยนะครับนี่ และต่อไปหมายเลข33ครับ
33สหายว่าวโคราชตำบลแหลมทอง
สหายว่าวจากนครราชสีมาครับ
อำเภอหนองบุญมาก
น้องบุญมากครับจากนครราชสีมาเตรียมพร้อมนะครับ1 2 3ไปเลยน้องบุญมากโคราชบ้านเองครับไปแล้วครับนี่ เอียงซ้ายนิดหนึ่งแต่ก็ตั้งลำได้ครับเสียงเอกยังแว่วอยู่ครับโอ้โหหางยาว ยาวจริงๆครับ นี่คือบรรดาว่าวที่ พี่น้องสนใจและก็ประกอบว่าวมาแข่งขันขอบคุณทุกท่านทุกทีมนะครับต่อไปเป็นว่าวทีมที่34ครับ
34ทีมศิลปศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
ศิลปศึกษาราชภัฏบุรีรัมย์ครับเตรียมพร้อมครับ ระวัง1 2 3ไปเลยครับราชภัฏบุรีรัมย์เชิญพี่น้องอันตรายอันตรายครับโอ้โห
ต่อไป35
35ครับ
เป็นของกลุ่มว่าวไทยอีสานใต้ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ว่าวจากหนองตาดบุรีรัมย์ครับ เตรียมพร้อม1 2 3ไปเลยนี่ ว่าวตัวนี้นะครับทำจากทองคำแท้ๆเลยนะครับนี่ ไอ้ปลุยมันเขาเรียกอะไรนะโอ้โอ้โอ้พี่น้องครับกำลังจะเกี่ยวเอาเด็กขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับกรรมการของเราเตรียมพร้อมนะครับดึงหางปล่อยไปได้ครับโอ้ยเกือบแล้วครับ แม่ เกือบเลยหางนี่อันตราย หางไปนู่น หางไปนู่นตัวว่าวอยู่ตรงนี้คน
36วัยรุ่นตีเหล็กจากตำบลชุมแสงอำเภอกระสัง
ครับหมายเลขที่36อีกครั้งหนึ่งครับ หมายเลข36อีกหนึ่งเอ่ยชื่ออีกครั้งครับ
วัยรุ่นตีเหล็ก
วัยรุ่นตีเหล็ก
จากอำเภอกระสัง
จากอำเภอกระสังบุรีรัมย์เตรียมพร้อมนะครับจะไปตีเหล็กบนท้องฟ้าให้เทวดา เตรียมพร้อม1 2 3ขึ้นสู่ท้องฟ้าเลยนี่ตีเหล็กให้เทวดาบนฟ้าเห็นครับทีมตีเหล็กให้มันรู้ไปเลย <laughs> ว่ามนุษย์นี่จะไปตีเหล็กได้บนสวรรค์ไหม และมาถึงว่า27
3
30 37ครับ
ทีมห้วยราชหมู่บ้านศีลห้า
โอ้หมู่บ้านที่ถือศีลครับเอาเฉพาะศีลห้าอันเดียวนี่ศีลหนึ่งศีลสองไม่เอานี่ทีมนี้ <laughs> เซลเล่นนะครับเอาละครับพร้อมแล้วครับ1 2 3ขึ้นสู่ท้องฟ้าเลยนะครับนี่ ทีมรักษาศีลครับ ตั้งแต่
หมายเลข38บ่าวโจสตึกบิ๊กแบงค์จากอำเภอสตึก
ครับ ต่อไปเป็นทีมจากอำเภอสตึกนะครับ เตรียมพร้อมอ้าวเชือกยังคลี่เชือกอยู่นะ แกวิ่งไม่ได้นี่เชือกแกนะหรือวิ่งถอยหลังมันจะล่ม พร้อมยัง ปล่อยว่าวเขาบอกว่าพร้อมเลยนะเตรียมพร้อม1 2 3ไปเลยครับนี่โอ้โหคนวิ่งอยู่แถวนู้นมองพลาดไปนะครับหมายเลข38ไปแล้วต่อไปเป็นหมายเลข39
39 ทีมงานสิแยะ
อ้าว ทีมงานสิเนี้ย นี่ ทีมงานสิเนี้ยยังไม่มาเด็กนั่น
40
29เพิ่งมาครับ ต่อไปเป็นทีม29ครับทีม29เพิ่งมา39ก็ยังไม่มาไม่เห็น
29ทีมงานน้องโอโซน บ้านตะโก
ทีม 39 ครับ
39ทีมงานสิแยะมายังคะ
3
29
29 เตรียม
ทีมงานน้องโอโซน
น้องโอโซนเตรียมพร้อม1 2 3ไปเลย โอ้โหอะไร ระเบิดระเบิดครับโอ้โห ถูกครับ อันตรายมาก ดีว่าโคศกหลบทัน เกือบหลบไม่ทันโอ้โหอันตรายมากเป็นระเบิดปรมาณูแม่
ทีมที่ 39 ครับ ทีมที่ 39 อยู่ไหนเอ่ย 39
ทีม 39
39 ทีมงานสิแยะไปไหนนอหน่อย
ทีมงานสิงแงะอยู่ไหน